สวัสดีครับผมดีน ปัญหาของหลายคนตอนนี้คือไม่รู้จะขายอะไรดี ในวิดีโอนี้ผมมีข้อแนะนำมาให้ครับ ขายของที่เราซื้อประจำเพราะเรารู้ว่าลูกค้าตัดสินใจซื้อ เพราะอะไรเราซื้อบ่อย ก็หามาขายซะเองเลยครับ เรารู้ว่าเราซื้อเพราะอะไร เพราะฉะนั้นเวลาเราเอามาขายเอง เราจะรู้ว่าควรสร้างสินค้าออกมา ให้คนอยากซื้อได้ยังไง มันไม่ได้เสียหายอะไรเลยครับ เพราะถ้าขายไม่ได้เราก็ใช้เอง ขายสิ่งที่เรามีผลลัพธ์ เช่นจากเคยสิวเต็มหน้าตอนนี้หายแล้วก็ขายอะไรที่เกี่ยวกับสิว เช่น ครีมแต้มสิว เครื่องลดสิว แล้วเอาตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ต้องจ้างใคร จากที่เคยอ้วนตอนนี้น้ำหนักลดหุ่นสวยแล้วก็ขายอะไรที่เกี่ยวกับตลาดลดน้ำหนัก อาจจะเป็นอาหารเสริมลดน้ำหนัก กางเกงลดพุง ครีมลดสัดส่วน หรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับตลาดลดน้ำหนัก แล้วเอาตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ต้องจ้างใคร ขายสินค้าที่มีกำไรสูงๆ แนะนำว่ากำไรต่อชิ้นควร 300 บาทขึ้นไป เหตุผลก็คือเราจะเผื่อกำไรที่ได้ไว้หักค่าโฆษณาด้วย ปัจจุบันนี้ครับถ้าอยากขายดีต้องจ่ายเงินลงโฆษณาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากำไรน้อยต่อชิ้น เวลาไปหักค่าโฆษณาแล้วมันจะไม่คุ้ม แล้วจะขายจนเหนื่อยกว่าจะมีกำไร อันนี้ฝากไว้ให้คิดด้วย ไม่คิดจะทำได้ เพราะไม่มีประสบการณ์ เรียนกับครูดีนเข้าใจง่าย สร้างยอดขายได้จริง ๆ ครับ ขนาดผมยังไม่มีหน้าร้านยังขายได้วันละกำไรวันละ 20,000 บาท ขอบคุณครับ เยี่ยมเลยค่ะ คุณดีน คอร์สของคุณดีนดูแลดีมาก เห็นถึงความตั้งใจใส่ใจทุกคนสิ่งที่ได้รับคุ้มกว่าเงินที่จ่ายไปจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่คือเทคนิคแล้วก็รีวิวบางส่วนจากคนที่ได้เรียนรู้แล้วกับผม ท่านใดที่สนใจเรียนรู้การตลาดออนไลน์ตอนนี้ และสามารถเข้าเรียนได้เลยทันที ก็ให้คลิกลิงก์นะฮะ ทักไลน์ทักแชทมาได้เลยสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ